โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ๊ย ช่วยด้วย
คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วยผมด้วยคุณ ช่วยด้วย
นี่เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ยมาหลอกจับมือฉัน
ไม่ใช่ครับคุณช่วยพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับช่วยด้วยครับ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะ รถโรงพยาบาลเหรอคะ ค่ะตอนนี้มีคนเป็นลมอยู่ที่หลังบริษัท OIG ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย คุณคะ คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจคุณผิดว่าคุณเป็นมิจฉาชีพอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่พาผมมาโรงพยาบาล
ขออนุญาตสักครู่นะคะ
ฮัลโหลคุณนัทวิภาทำไมคุณถึงมาช้าแบบนี้ ถ้ายังไม่มาเราจะตัดสิทธิ์คุณออกนะ
ค่ะค่ะค่ะฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะอย่าเพิ่งตัดสินฉันนะคะ คุณคะ พอดีว่าตอนนี้ฉันมีธุระด่วนฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณครับ ผมขอ เบอร์คุณไว้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะนามบัตรของฉัน
ครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ อ้าวเฟิร์ส เธอทำงานอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ใช่ ฉันทำงานอยู่ที่นี่ แล้วฉัน ก็เป็นผู้จัดการที่นี่ แกควรมีมารยาทเรียกฉันว่าผู้จัดการหน่อยนะ ถึงเราจะเป็นเพื่อนรักกันน่ะ แกก็ไม่มีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น ทำไม แกไม่พอใจฉันเหรอ เมื่อก่อนแกก็เรียนเก่งนะ แต่ทำไมตอนนี้แกตกอับมาเล่ร่อนของานล่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ นี่คือเรซูเม่ของฉันค่ะ
ฉันไม่ดูประวัติแกหรอก ฉันจะดูความสามารถของแกมากกว่า อะ ถ้าแกดื่มน้ำแก้วนี้หมด ฉันจะรับแกเข้าทำงาน ฉันกินละ
เฟิร์ส ฉันไม่เจอแกตั้งนาน แกเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ แต่ไม่คิดเลยว่าแกจะเปลี่ยนไปมีนิสัยแบบเนี้ย
พอไม่ต้องพูดอะไรละ ฉันรับแกเข้าทำงาน ไปทำงานของแกได้ละ
นี่คุณ นี่คือแบบร่างของโปรเจกต์ผู้จัดการทำให้คุณทำ
ให้ฉันทำเนี่ยนะ
ใช่ แล้วคุณก็ ทำให้เรียบร้อยแล้วกัน
ฉันมาวันแรก ก็ให้ฉันทำงานยากขนาดนี้เลยเหรอ แต่ไม่เป็นไร ฉันทำได้อยู่ละ
ผู้จัดการครับ ผมเอาง่ายเขาทำแล้วนะครับ
ดีมาก
ผู้จัดการครับ ได้ข่าวว่าเขาเรียนเก่งมากเลยนะครับถ้าผู้จัดการให้เขาทำเขาอาจจะทำสำเร็จก็ได้นะครับ แล้วถ้าเขาทำสำเร็จเขาอาจจะมาแย่งตำแหน่งผู้จัดการก็ได้นะครับ
ถ้าเขาทำไม่ได้ ฉันจะไล่เขาออก ถ้าเขาทำได้ก็ดี เพราะเขาเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอางานไปให้ท่านประธานดู คนที่มีสิทธิ์คือฉันคนเดียวเท่านั้น ถึงตอนนั้นเนี่ย ฉันก็สามารถบอกท่านประธานได้ว่าฉันเป็นคนทำโปรเจกต์นี้เองก็จบ
ครับผู้จัดการ ผู้จัดการนี่ฉลาดมากเลยนะครับ
เธอกลับไปทำงานได้แล้วไป
ครับผู้จัดการ
คุณจำผมได้ไหมครับ ผมคือผู้ชายที่คุณพาไปส่งโรงพยาบาลครับ
อ๋อ จำได้แล้วค่ะ คุณโทรมาหาฉัน คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ คือผมจะซื้อของไปให้คุณนะครับ เพื่อตอบแทนที่คุณช่วยผมครับ
อ๋อ ค่ะ แต่พอดีตอนนี้ฉันไม่ว่างอะค่ะ ฉันทำงานอยู่
เอองั้นผมไปหาคุณก็ได้ครับ คุณบอกผมได้ไหมครับว่าคุณทำงานอยู่ที่ไหน
ฉันทำงานอยู่ที่บริษัท OYG ค่ะ
อ๋อ ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปนะครับ
ค่ะ
คุณครับ
ค่ะ
นี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่คุณช่วยผมในวันนั้นครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
งั้น ผมขอดูโปรเจกต์คุณหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
นี่ แกพาไอ้บ้านนอกนี้เข้ามาบริษัทเราได้ยังไง ฮะ แล้วนี่ แกเอาโปรเจกต์สำคัญของบริษัทไปให้มันดูเนี่ยนะแกไม่รู้หรือไงว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นความลับของบริษัท
ขอโทษค่ะฉันขอโทษจริงๆค่ะ
แล้วโปรเจกต์เนี้ยเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ คุณคะฉันขอโปรเจกต์คืนนะคะ นี่ค่ะ
วันนี้จะมีท่านประธานใหญ่มาตรวจดูงานบริษัทเราฉันจะเอาไปให้ท่านประธานดู
คุณไม่ต้องเอาไปไหนหรอกครับ ผมเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเป็นคนดูเอง
บ้านนอกอย่างแกเนี่ยนะจะดูเป็น
ทำไมจะดูไม่เป็นล่ะครับ ก็ผมเนี่ยเป็นท่านประธานใหญ่ของบริษัทนี้
<laughs> นี่แกแต่งตัวซอกกาวขนาดนี้เนี่ยนะแล้วก็มาบอกว่าตัวเองเป็นท่านประธานใหญ่
ถ้าคุณไม่เชื่อ นี่คือใบจดบริษัทของผม พอดีผมติดตัวมาด้วย ดูซะ
ท่านประธาน เมื่อกี้ดิฉันล้อเล่นนะคะ ดิฉันเป็นคนตลกอ่ะ <laughs> ท่านประธานไม่ต้องถือสาฉันนะคะ
คนตลกหรือว่าชอบดูถูกคนอื่นกันแน่ โปรเจกต์นี้ใครเป็นคนทำ
ดิฉันค่ะดิฉันเป็นคนทำ เขาค่ะ เขาเป็นคนทำ
คุณนี่เก่งมากเลยนะครับ มาทำงานได้ไม่กี่วันคุณก็สามารถทำโปรเจกต์ยากๆออกมาได้ดีแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มตำแหน่งผู้จัดการให้คุณนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณจริงค่ะ
แล้วดิฉันล่ะคะ
ผมไล่คุณออกบริษัทผมไม่ต้องการผู้จัดการที่นิสัยแย่ๆอย่างคุณ
ประธานคะ ท่านประธาน
เป็นไงล่ะ แกชอบว่าคนอื่นดีนัก
ฉันจะทำไมเนี่ยฉันตกงานเหรอเนี่ย โอ๊ย ทำยังไงดี
นี่มึงทำบ้าอะไรมึงวะ มึงเดินชนกูทำไม
ขอโทษนะครับ คุณทำอะไรอยู่เหรอครับ
กูก็กำลังเปิดรถกูอยู่ไง
รถคันนี้เป็นของคุณเหรอครับทำไมไม่ใช้กุญแจเปิดล่ะครับ
กูจะใช้วิธีไหนมันก็เรื่องของกูจะไปไหนก็ไปไป
เอ๊ะ สองคนนั้นมาทำอะไรข้างรถฉันอะ
เงาของกูคืนมาเลย
ผมว่าคุณทำแบบนี้น่าจะเป็นโจรมากกว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าของรถจริง คุณน่าจะใช้วิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ
กูจะใช้วิธีไหนมันก็เรื่องของกูเอาของกูขึ้นมา
ผมไม่ให้ครับ
ไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอ กูขอเตือนมึงไว้นะอย่ามายุ่งเรื่องกูอีกมึงจะไปไหนก็ไปไปไป
เจ้านายครับ ผมว่าผู้ชายคนนั้นต้องมาขโมยรถแน่ เราจะทำยังไงกันดีครับ เดี๋ยวผมจัดการให้
ไม่ต้องไม่ต้อง ฉันมีแผน เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไป คุณคะ คุณใช้เหล็กนี้เปิด จะเปิดได้เหรอคะ
เปิดได้สิครับ ทำไมจะเปิดไม่ได้ล่ะ
มา เดี๋ยวฉันช่วยคุณเปิดเอง
นี่คุณเปิดได้เหรอครับ
ได้สิ ฉันอะนะทำงานทางด้านนี้ เรื่องแบบนี้ฉันเชี่ยวชาญอยู่ละ แต่ฉันมีข้อแม้นะ คุณต้องจ่ายเงินให้ฉัน500 บาท
500แต่ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลา อ่ะ ผมให้คุณ1,000เลย อ่ะ เปิดเลยสิ
เดี๋ยว คุณหันหลังก่อนสิ นี่มันค่าเปิดรถนะ ไม่ใช่ค่าสอนวิชาที่จะให้คุณเห็นได้ง่ายๆอะ
อ่ะก็ได้ก็ได้
เรียบร้อย
ได้แล้วเหรอ คนนี้เก่งจริงเลยเนี่ย เฮ้ย รอทำไมวะเฮ้ยเปิดด้วย เปิดด้วย ทำไงดีวะเนี่ย
เนิน เดี๋ยวโทรเรียกตำรวจด้วยนะเดี๋ยวฉันจะไปหาผู้ชายคนนั้นแป๊บหนึ่งอะ
ได้ครับ
ฉันฝากด้วยล่ะ
ครับ
คุณคะ คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
อ๋อ ผมไม่เป็นไรครับ คุณคือใครเหรอครับ
ฉันคือเจ้าของรถคันสีดำที่จอดอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ๋อ ผมก็ว่าผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่เจ้าของรถหรอก แล้ว ตอนนี้เขาอยู่ไหนล่ะครับ
ฉันเรียกตำรวจมาจัดการเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ เงินนี้คุณเก็บไว้นะคะเอาไปซื้อยามาทาค่ะ
ให้ผมนะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เจ้านายครับผู้ชายคนเมื่อกี้เขาหนีไปได้ครับ
ฮะ มันหนีไปแล้วงั้นเหรอ
เมื่อกี้กูปลดล็อกไม่ได้เหรอ นี่มันอาชีพกูเว้ย
หยุดนะเว้ย
แล้วนายแจ้งความแล้วยัง
แจ้งแล้วครับ
เงินฉันล่ะ เฮ้ยเงินฉันหายไปหมดแล้วอะ ไอ้ผู้ชายคนนั้นต้องเอาไปแน่ๆเลย
งั้นเรารีบไปที่โรงพักกันเถอะครับ เชิญครับ
คุณตำรวจคะ ยังไงฉันฝากจับตัวโจรคนนั้นหน่อยนะคะเงินที่มันเอาไปอ่ะก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
ครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทางเจ้าหน้าที่จะหาตัวเขาให้เจอโดยเร็วที่สุดครับหากว่าได้รับเบาะแสแล้วทางเราจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ได้ค่ะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ ยังเลยแก ฉันให้ตำรวจตามตัวเขานะ แต่ตามตัวยังไงก็ตามตัวไม่เจอเลย เออ งั้นไว้แค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกัน อืม
คุณครับ
อ้าว นี่แกนี่ เงินฉันล่ะ
อยู่นี่ครับ ผมเอามาคืนให้ครับ
แล้วทำไมจู่ๆ แกถึงมาคืนเงินให้ฉัน แกกลัวโดนจับใช่ไหม
เปล่านะครับ ก็ตั้งแต่ผมเอาเงินคุณไปอ่ะตอนกลางคืนผมไม่ได้นอนเลยครับมีผู้หญิงคนหนึ่งครับมาหลอกมาหลอนผมทั้งคืนเลยครับ จนผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับผมกลัวผมเลยเอาเงินมาคืนคุณนะครับ
เงินนี้อะนะ เป็นเงินที่ฉันส่งให้แม่ฉันใช้ทุกเดือน แต่แม่ฉันอะไม่เคยใช้เลย ก่อนที่ท่านจะจากฉันไป ถ้าแนวเงินก้อนนี้แม่ฉันเก็บไว้ แม่ฉันอะเขาเป็นคนที่ห่วงฉันมากเลยนะ เขาน่าจะตามไปหาคุณแหละ ไปตามเงินของเขาอะ
คุณป้าครับ ผมเอาเงินมาคืนลูกสาวคุณป้าแล้วนะครับ อย่าตามหลอกหลอนผมเลยนะครับ
คุณมาคืนเงินฉันแบบนี้แม่ฉันก็คงไม่ตามคุณไปแล้วแหละ แต่คุณก็จำไว้นะ อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองอ่ะ ก็อย่าไปเอาอีก ทุกคนอ่ะ ก็หาเงินมาด้วยความลำบากทั้งนั้นแหละ
ครับ ผมรู้แล้วครับ
รู้แล้วอ่ะ ก็อย่าไปทำอีกล่ะ บาปกรรมมันมีจริงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวฉันจะไปถอนแจ้งความให้
ครับขอบคุณครับไปก่อนนะครับ